ตระกูลแอคเคอร์แมนครับตระกูลที่สามารถใช้พลังไททันได้ครับแม้แต่ไททันทั้งเก้ายังต้องหวาดกลัวต่อตระกูลนี้ครับและไม่ใช่แค่นั้นครับผมแม้แต่ราชวงศ์นะผม ราชวงศ์กษัตริย์ตระกูลฟิตครับที่มีพลังของไททันถือกำเนิดครับยังหวาดกลัวต่อตระกูลนี้ครับและมองว่าตระกูลนี้เนี่ยเป็นตัวอันตรายแบบสุดๆครับในกรณีที่ถ้าไม่สามารถควบคุมหรือ control ตระกูลนี้ได้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่ในจักรวาลของไททันครับผมเราจะพูดถึงตระกูลแอคเคอร์แมนครับตระกูลที่ครั้งหนึ่งครับเคยอยู่เคียงข้างราชวงศ์ตระกูลฟิตครับตระกูลที่เคยเป็นถึงมือขวาของราชวงศ์ครับแน่นอนครับว่าตระกูลที่อยู่เคียงข้างและเป็นมือขวาขนาดนั้นครับแข็งแกร่งแน่นอนครับแต่ในภายหลังครับด้วยความแข็งแกร่งของคนตระกูลนี้ครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะควบคุมและ control ได้ครับอาวุธชิ้นนี้ครับอาจจะเป็นหอกร้ายสุดอันตรายที่จะมาทิ่มแทงตัวเองได้ครับราชวงศ์เนี่ยจึงได้มีความเกรงกลัวแล้วก็หวาดกลัวต่อตระกูลแอคเคอร์แมนมากครับทำให้ตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับค่อยๆโดนกำจัดไปเรื่อยๆค่อยๆโดนกำจัดกันไปทีละคนทีละคนครับจนมาในยุคลูกยุคหลานครับผ่านมาเป็นร้อยปีครับสมาชิกของตระกูลแอคเคอร์แมนครับก็เหลือเพียงแค่ไม่กี่คนครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวแล้วก็ประวัติศาสตร์ของตระกูลนี้ครับว่าตระกูลนี้เนี่ยเขาเจ๋งแต่แค่ไหนนะครับมีเรื่องราว story ที่น่าสนใจมากนะสำหรับตระกูลนี้นะ บางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นไททันในร่างมนุษย์ครับซึ่งคำพูดแบบนี้ครับไม่ได้เป็นคำพูดแซวนะครับหรือคำพูดกวนๆแต่อย่างใดครับผมมันคือเรื่องจริงเนี่ยสำหรับตระกูลแอคเคอร์แมนนะเป็นตระกูลที่น่ากลัวมากครับแม้แต่ซีกเยเกอร์ครับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของชาวมาเลครับยังยอมรับเลยครับว่าตระกูลแอคเคอร์แมนคือมันเก่งโหดสัตว์รัสเซียมากครับแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับแม้แต่ซีกเยเกอร์ครับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะเป็นความภาคภูมิใจนะเป็นอาวุธทำลายล้างของประเทศมาเลยเนี่ยถ้าเลือกได้ครับขอไม่เจอขอไม่ต่อสู้กับพวกแอคเคอร์แมนอีกแล้วดีกว่านะผมสู้ไปก็แพ้นะ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับทุกครั้งนะครับที่ซีกเยเกอร์เผชิญหน้าต่อสู้กับรีวายครับผมเหมือนโดนรีวายซัดเละเทะหมดนะฮะตัดแข้งตัดขาตัดนิ้วมือซะไม่เหลือชิ้นดีครับตามประวัติศาสตร์ของตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับตระกูลแอคเคอร์แมนครับก็จะอาศัยอยู่กับชาวเอลเดียนะครับก่อนที่จะมีการสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาซะอีกครับโดยตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับเป็นผลพลอยได้จากวิทยาศาสตร์ไททันครับทำให้พวกเขาสามารถดึงพลังของไททันบางส่วนออกมาใช้งานได้โดยที่พวกเขาเนี่ยยังคงความเป็นมนุษย์ได้อยู่นะครับเพราะนั้นครับถ้าจะบอกว่าคนพวกนี้นะเป็นไททันในร่างมนุษย์ครับผมก็ไม่ได้เป็นการพูดที่เวอร์หรืออวยเกินจริงสักเท่าไหร่นะผม ว่าตระกูลนี้เออมันมีพลังไททันนะครับแฝงแล้วก็สิงสถิตอยู่นะโดยหน้าที่ของพวกเขานะครับคือจะต้องคอยปกป้องกษัตริย์ของเอลเดียเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นเหมือนมือขวาของราชาครับแต่หลังจากที่จักรวรรดิเอลเดียได้ล่มสลายไป หลังจากเกิดมหาสงครามไททันครั้งใหญ่เมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับก็จะมีพวกชาวเอลเดียแล้วก็รวมถึงครอบครัวของแอคเคอร์แมนนะครับเข้ามาอยู่ในกำแพงพร้อมกับกษัตริย์ฟิตนะครับพอเข้ามาอยู่ในกำแพงครับแน่นอนครับว่ากษัตริย์องค์แรกครับได้ใช้ความสามารถของไททันถือกำเนิดครับลบความทรงจำของผู้คนในกำแพงออกครับแต่พลังในการลบความทรงจำนี้ครับไม่มีผลกับตระกูลแอคเคอร์แมนครับคนบางกลุ่มเองก็ไม่ได้รับผลกระทบในการลบความทรงจำนี้ด้วยนะรวมถึงพวกกลุ่มชาวเอเชียด้วยด้วยนะครับตอนนั้นครับราชวงศ์เนี่ยก็จะพยายามโน้มน้าวนะครับว่าเออคนที่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับหรือว่าไม่สามารถลบความทรงจำได้นะครับก็โน้มน้าวให้มาเป็นพวกขุนนางอะไรไปนะแต่ตระกูลแอคเคอร์แมนครับผมไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดแบบนี้ครับก็แน่นอนว่าเขาเป็นนักรบน่าจะมาลบความทรงจำแล้วก็ให้อยู่แต่ในกำแพงอยู่อย่างหวาดกลัวมันไม่ใช่สิ่งที่ตระกูลนักรบพวกนี้มันจะยอมรับได้อยู่แล้วนะพอกลุ่มบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างตระกูลแอคเคอร์แมนครับหันหลังให้กับราชวงศ์ครับไม่ได้มีแนวคิดไปทิศทางเดียวกับพวกกษัตริย์กับพวกราชวงศ์นี่ครับแน่นอนครับว่ากษัตริย์เนี่ยผมก็จะเกิดความหวาดกลัวขึ้นมานะครับว่าโอ้ไม่สามารถควบคุมพวกนี้ได้แล้วนะวันดีคืนดีครับพวกนี้ครับอาจจะมาต่อต้านหรือทำลายพวกกษัตริย์อะไรก็เป็นได้ครับทำให้กษัตริย์นะครับก็ได้ทำการกดขี่ข่มเหงนะครับทั้งตระกูลแอคเคอร์แมนครับรวมถึงพวกตระกูลเอเชียครับต้องการที่จะทำให้แบบสูญพันธุ์ไปเลยนะครับแต่ก่อนที่ตระกูลแอคเคอร์แมนเนี่ยจะหายสาบสูญไปซะทุกคนนะครับผู้นำของตระกูลแอคเคอร์แมนครับได้เสนอเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยครับเข้าแลกครับคือยอมตายนะแล้วก็ยื่นข้อเสนอว่าเขาเนี่ยจะเป็นฝ่ายยอมตายครับแล้วก็ให้พวกเหล่าลูกๆหลานๆของตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับอยู่รอดปลอดภัยต่อไปครับโดยที่เหล่าลูกหลานหลังจากนี้ครับจะไม่ได้รับการส่งต่อข้อมูลความจริงที่ว่ากำแพงนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงแท้จริงแล้วมนุษยชาติไม่ได้ล่มสลายครับแท้จริงแล้วเนี่ยมีการลบความทรงจำของพวกประชาชนอะไรพวกนี้ครับอ่าเหล่าลูกๆหลานเนี่ยก็จะไม่ได้รู้ข้อมูลตรงนี้เลยนะครับทำให้ตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับความเป็นอันตรายต่อพวกราชวงศ์ครับก็จะลดน้อยลงมาเยอะเลยละครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีครับมันยังไม่ได้เป็นการหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพวกตระกูลแอคเคอร์แมนอยู่ดีครับผมพวกตระกูลแอคเคอร์แมนบางคนที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับผมก็ยังคงโดนไล่ล่าอยู่ดีครับบางคนครับก็ต้องไปหลบภัยที่นครใต้ดินครับบางคนครับก็ต้องหนีไปในพื้นที่ชนบทครับไปอยู่แบบขอบขอบกำแพงนู่นเลยครับจนมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ทำให้การไล่ล่าตระกูลแอคเคอร์แมนครับหยุดลงอย่างสิ้นเชิงครับคือตอนที่อูลี่เลสนี่ครับที่ครอบครองพลังไททันถือกำเนิดแล้วก็เป็นกษัตริย์ที่แท้จริงครับได้พบเจอกับเคนนี่แอคเคอร์แมนครับเคนนี่เนี่ยครับพยายามที่จะไปลอบฆ่าอูลี่เลสนะครับพอสองคนนี้เจอกันครับได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจอะไรกันครับจากที่เคนนี่ต้องการจะฆ่าจะแกล้งเขานะครับกลายเป็นเพื่อนสนิทเขาซะอย่างนั้นครับและเขาก็ได้ทำการเสนอตัวครับอาสาที่จะเป็นกำลังอาสาที่จะคอยทำงานให้กับอูลี่เลสครับพวกตระกูลแอคเคอร์แมนเนี่ยครับเขาจะมีพลังแฝงที่สามารถตื่นขึ้นมาได้ครับพอพลังแฝงนี้ตื่นขึ้นมาครับก็จะทำให้คนในตระกูลนี้เนี่ยเก่งแข็งแกร่งกว่าชาวบ้านชาวช่องครับ เป็นพลังที่เหนือสามัญสำนึกกว่ามนุษย์ทั่วไปครับโดยพลังนี้เนี่ยจะตื่นขึ้นมาในกรณีที่คนของตระกูลแอคเคอร์แมนครับรู้อย่างแน่ชัดครับว่าเขาต้องการอะไรว่าเขาอยากจะทำอะไรถ้าเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนครับพลังก็จะถูกปลุกขึ้นมาเมื่อพลังได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมานะครับตระกูลแอคเคอร์แมนเนี่ยจะแสดงความสามารถทางกายภาพขั้นสูงกว่ามนุษย์ทั่วไปออกมาได้ครับและไม่เพียงความสามารถทางด้านร่างกายที่จะเพิ่มขึ้นมาถึงขีดสุดนะครับพวกเขาเนี่ยจะยังได้รับแม้แต่กระทั่งประสบการณ์การต่อสู้ของตระกูลแอคเคอร์แมนในอดีตได้อีกด้วยครับก็จะเป็นเรื่องราวที่สมเหตุสมผลอย่างมากครับจากคนที่เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาอย่างมิคาสะครับสู้ไม่โป้งไม่เป็นไรหรอกครับแต่พลังพอตื่นขึ้นนะครับสามารถที่จะฆ่าผู้ใหญ่ได้เลยนะครับผมแหมประสบการณ์การต่อสู้จากพวกแอคเคอร์แมนรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนนะครับก็ตกทอดมาถึงมิคาสะได้นะครับในตอนที่พลังตื่นขึ้นมานะนับได้ว่าพลังของตระกูลแอคเคอร์แมนครับถ้านอกเหนือจากพลังไททันนะโอ้พลังของตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับก็เป็นพลังที่แข็งแกร่งมากที่สุดในโลกอย่างหนึ่งเลยแหละครับประสบการณ์การต่อสู้ของคนในอดีตครับสั่งสมกันมาตกทอดมาถึงคนในรุ่นปัจจุบันครับนี่ก็โหดมากๆแล้วครับและยังสามารถดึงเอาพลังไททันบางส่วนมาใช้ได้ครับในขณะที่พวกเขาเนี่ยยังคงสภาพความเป็นมนุษย์ได้อีกด้วยนะโหมันจะมีอะไรที่มันจะโกงไปกว่านี้อีกเดียว เป็นตระกูลที่อันตรายจริงนะแต่พลังที่โหดสัตว์รัสเซียขนาดนี้ครับก็ไม่ใช่ว่าจะใช้กันได้ง่ายๆครับการที่จะใช้พลังนี้ได้เนี่ยต้องถูกกระตุ้นด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดครับคือตัวเองเนี่ยต้องแบบวิกฤตต้องเข้าตาจนอะไรระดับหนึ่งนะถึงจะปลุกพลังก้นบึ้งนี้ขึ้นมาได้ครับอย่างที่ยกตัวอย่างไปครับว่ามิคาสะครับเดิมทีก็เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดานะครับผมจนกระทั่งตอนเธอเก้าขวบครับก็มีโจรมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ของเธอนะครับเอเลนมาช่วยมิคาสะครับมิคาสะที่แบบเป็นเด็กผู้หญิงกำลังมึนๆงงๆอยู่ครับทำอะไรไม่ถูกครับจนเอเลนสั่งให้สู้ให้สู้นะครับผมก็เป็นการปลุกพลังของมิคาสะให้ตื่นขึ้นมาครับว่าเธอต้องสู้นะเธอถึงคราวที่จะต้องสู้แล้วเธอตัดสินใจที่จะต้องสู้แล้วครับเธอก็สู้ครับผมเพื่อปกป้องเอเลนนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่พลังของมิคาสะนี่ครับได้ตื่นขึ้นมาแล้วนั่นเองครับรีวายเองก็เคยบอกว่าตัวรีวายครับรวมถึงเคนนี่แอคเคอร์แมนครับก็เคยมีช่วงเวลาที่คล้ายๆกันครับเหมือนกับว่าพลังของพวกเขาครับถูกปลุกขึ้นมาทำให้พลังเนี่ยครับเอ่อล้นขึ้นมาครับแล้วก็เก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นอะไรกันไปนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของตระกูลแอคเคอร์แมนครับเป็นตระกูลที่น่าเสียดายนะครับแท้จริงเนี่ยควรจะเป็นตระกูลที่มีความยิ่งใหญ่นะครับควรที่จะได้เป็นแบบตระกูลขุนนงขุนนางอะไรขนาดนั้นเลยนะ แต่คราวนี้ครับเออผู้บรรพบุรุษแอคเคอร์แมนเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับราชาฟริตองค์แรกไงครับหันหลังให้กับแนวคิดของราชาฟริตนะครับและราชาฟริตไหนบอกว่ามึงรักความสงบไงฮัลโหล พอคนไม่เห็นด้วยกับมึงก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขาตรงนั้นนะเออราชาฟิตนี่ก็การกระทำอะไรแปลกๆนะครับมันเป็นการตัดสินใจผิดตั้งแต่แรกนะสำหรับราชาฟิตนะหันหลังให้กับการต่อสู้ครับแล้วก็เลือกที่จะอยู่อย่างขลาดเขลานะครับภายในกำแพงนะครับบ้าบอคอแตกมากนะครับกลายว่าการตัดสินใจและการกระทำครั้งนั้นครับมันนำโศกนาฏกรรมนะครับมาสู่ชาวเอลเดียซะมากกว่าครับไม่ได้เป็นการสร้างสวงสร้างสวรรค์อะไรให้กับประชาชนของเขาหรอกนะครับถ้าจะพูดถึงสวรรค์นะก็เป็นแค่สวรรค์นะครับของพวกกษัตริย์แล้วก็พวกขุนนางเพียงเท่านั้นเลยละครับคนอื่นเขาไม่ได้ happy ด้วยนะแล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนี้กันอีกเช่นเคยครับใครชอบตระกูลแอคเคอร์แมนบ้างครับใครชอบสมาชิกคนไหนของตระกูลแอคเคอร์แมนครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับและสำหรับในคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับดูเสร็จแล้วเนอะชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ